บอกกันสักคำอยากจะถามถึงความในใจรักที่มีให้อยู่ในใจในบอสักหน่อยอยากจะรู้คำตอบให้เห็นใจคนเฝ้าคอยอย่าให้ฝันเลื่อนลอยคือหมาน้อยนั่งง้อยเบิงฟ้าสะ ใจหรือ,อยังที่ได้เห็นฉันทรมานใช้เป็นทางผ่านเป็นสะพานไปหาคนใหม่คิดอยู่เสมอว่าเธอนั้นยังมีใจรู้ตัวก็สายเกินไปถูกหลอกใช้ให้เป็นสะพาน ก็เป็นได้เพียงทางผ่านของคนลายใจก็เป็นที่ซ้อมหัวใจของคนหลอกลวงมีหัวใจหรือเปล่าที่หาคนใหม่มาควงโหดร้ายใจดำซ้ำา่วงเห็นบาบาทวงแต่ใจปานสิขาด รักแล้วบไดย้เจ็บที่ใจเหมือนดังโดนพาเสียดายเวลาจิบผ่านมาไปหลงคำเขาทุ่มเทความรักสุดท้ายช้ำใจคือเราหักไั่ก็เป็นคือเกา่าก็เรามันแค่ทางผ่าน ก็เป็นได้เพียงทางผ่านของคนลายใจก็เป็นที่ซ้อมหัวใจของคนหลอกลวงมีหัวใจหรือเปล่าที่หาคนใหม่มาควงโหดร้ายใจดำซ้ำา่วงเห็นว่าวบท่วงแต่ใจปานสิขาด รักแล้วบาดยเจ็บที่ใจเหมือนดังโดนผ่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาไปหลงคำเขาทุ่มใจความรักสุดท้ายช้ำใจคือเราหักไผกลับเป็นคือเกา่าก็เรามันแค่ทางผ่าน